สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เราก็มาแอลเตอร์พามากินก๋วยเตี๋ยวร้านยายสมนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าสมเนี่ยมีมานานกว่าแบบ นานมากนานมากนานที่สุดเลยอะเนาะนานมากแล้วเราก็มากินกับทุกคนกินเยอะมากแล้วคนแน่นร้านมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะนะคะ แล้วก็ วันนี้จะพามาดูว่าแคบหมูในตำนานในของแบบ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสของจริงของป้าสมเป็นอย่างไรนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ป้าสมเจ้าเก่านะคะ ทุกคนค่ะ นี่นางกำลังลวกเส้นอยู่เนาะป้าสมขายมากี่ปีแล้วคะ
บอกมาได้อะเฮ้ยมันหมื่นเก่ง
ตั้งแต่เป็นสาว
ได้ลูกแล้ว
ได้ลูกแล้ว
ตั้งแต่2516
ทุกวันนี้ก็ ยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่ เมื่อก่อนขายถ้วยแต่ละถ้วยบาทถ้วย6 สลึงบาท
แล้วทุกวันนี้ชามละ
ตามจัมโบ้50ธรรมดา35
โดนแบบน้ำมันเจียวน่ากินมาก สั่งชามปกติแต่ว่าขอแบบพิเศษแคบหมูได้ไหม ป้าสมบอกว่าได้ไหมคะ ได้ค่ะ ธรรมัดทะแมงมากค่ะ
อันนี้มีข่าวอ่ะ
น้ำใส่ใจจริงแต่ว่าน้ำปรุงนางเลิศนะจ๊ะ นี่ ทำคุณมือโอ้โหแล้วให้แคบหมูเยอะมากทุกคน
ให้ทุกคน
ให้ทุกคนเลย ผักนี้หยิบเองได้เลยเนาะเป็นผักสดนะคะ ให้เส้นเยอะมากทุกคนค่ะ เปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
เปิด 10 โมงจ้ะ
เปิด10 โมง แล้วตอนนี้ก็ประมาณสักเที่ยงก็จะบ่ายละ ปกตินี้
2 โมง
บ่าย 2ก็หมดแล้วเนาะหมดแล้วถ้ามาหลัง2 โมงก็ไม่ได้กินแล้ว ป้าสมนี่เขาเป็นเจ้าดังนะคะทุกคนค่ะเพราะว่ารสชาติน้ำใสของเขาเนี่ยไม่เพียงแค่แบบน้ำใสนะคะมันมีความข้นมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้แหละไฮไลท์ แคบหมูเลิศแคบหมูเลิศแคบหมูเลิศจ้าปรุงแล้วจ้า ดู นางใส่เครื่องปรุงแบบไม่ยั้งทุกคนค่ะ
อันนี้เอาเป็นหมูรวมหมูลูกชิ้นหมูหมูสับหมูแดง
ใช่ค่ะ ชามก่อนนะคะทุกคนค่ะ มันพีคจุดนี้แหละ ดิฉันเป็นคนที่กินเครื่องเคียงทั้งหมดก่อนแล้วค่อยกินเส้นทีหลัง จริงไม่รู้เป็นอะไร มาทุกคนค่ะนี่เป็นเส้นหมี่นะคะเป็นหมี่ขาวเนาะ เราอินเสิร์ตภาพให้ดูไปแล้วนะ นี่ ยาวจริง หลุดละนึกว่ายาวที่สุดนะ ยังไม่ปรุงนะ หนึ่งไม่พอสองลูกเลยจ้ะ ความชูของนางเยอะไหม
เยอะอยู่
ของอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ใส่มันก็ไม่มีมันก็ไม่ได้นะมันจะไม่กลมกล่อมเพราะฉะนั้นของ เรื่องของชูต้องมาที่หนึ่งเรื่องชูต้องมายืนหนึ่ง ถ้าร้านไหนชูเยอะนะ น้ำจะหมดถังค่ะ แต่ร้านก็เต็มนะคนเยอะนะว่าไม่ได้นะว่าหนังไม่ได้นะคนเยอะอยู่นะ คนเยอะอยู่นะ